เทรนเนอร์หรือว่าผู้จัดการทีมหลาย ๆ คนนะครับก็อาจจะมีที่มาจากการเป็นนักฟุตบอลมาก่อน แต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้มีจุดเริ่มต้นจากการเป็นนักฟุตบอลที่ดีหรือว่ายิ่งใหญ่ได้รับการยอมรับ หรือบางคนอาจจะมาจากการทำอาชีพอื่น อย่างเขาคนนี้ครับเขาคือคนที่มาเป็นโค้ชใหญ่ในทีมระดับลาลีกาแต่ว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นคนขับรถบัส เขาคนนั้นคือมาโนโล กอนซาเลสกุนซือของเอสปันยอนครับสมัยยังเป็นวัยรุ่นนะครับเขาก็พยายามที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเขารู้ตัวว่าไม่น่าจะไปได้ดีในเส้นทางนี้นะครับเขาก็หันเหไปเรียนงานโค้ชตอนที่เขาอายุ 16 ปี ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ทำงานประจำของเขาไปด้วย ก็คือการขับรถบัส รับส่งนี่แหละครับ เมืองที่เขาเป็นจุดเริ่มต้นก็คือเมืองบาดาโลนาปลายทางคือบาร์เซโลนาขับรถไปกับแบบนี้ระหว่างนั้นก็เรียนงานโค้ชไปด้วย แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งในปี 2005 ครับเขาก็มีโอกาสเข้าไปทำงานโค้ชของทีมเยาวชนของเมืองบาดาโลนาทำทีมไปได้ 7 ปีครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งของเขาก็มานะครับเมื่อทีมมอนตาเยซ่าชักชวนเขาไปคุมทีม คราวนี้เปลี่ยนจากทีมเยาวชนไปคุมทีมชุดใหญ่ทำทีมได้ 2 ปี เขาก็ได้รับโอกาสจากบาดาโลนาให้ไปคุมทีมชุดใหญ่เหมือนกันจากโค้ชทีมเยาวชนขึ้นมาสู่โค้ชทีมชุดใหญ่ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับคือในปี 2019 นะครับเขาพาทีมบาดาโลนาเนี่ยลงแข่งในศึกโกปาเดเลนะครับเจอกับทีมเกตาเฟ่ปรากฏว่าบาดาโลนาน็อกเกตาเฟ่ตกรอบนะครับชื่อของมาโนโล กอนซาเลสก็ได้รับการจับตามองมากขึ้นทันที แล้วก็ทีมแรกที่ยื่นข้อเสนอให้เขาเข้าไปสู่การคุมทีมในระดับมีดีกรีเคยเล่นในลาลิก้าก็คือเอสปันยอนด้วยจุดเริ่มต้นที่ว่าไปคุมทีมเอสปันยอน B และในเดือนมีนาคมปี 2024 นะครับหลุยส์มิเกล ลามิสโค้ชทีมชุดใหญ่ของเอสปันยอนเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งกอนซาเลสก็ได้รับความไว้วางใจให้ขยับขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ในช่วงท้ายฤดูกาลลีกา 2 แล้วเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับพาทีมไม่แพ้ใคร 12 นัดติดต่อกัน แล้วชนะเกมเพลย์ออฟเหนือโอเบียโดแล้วได้ตีตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลาลีกาครับและในฤดูกาลแรกในลาลีกาของผู้ชายที่ชื่อมาโนโล กอนซาเลสเขายังทำผลงานได้ดีในระดับที่ได้รับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนนั้นด้วยนะครับขณะที่ในฤดูกาลนี้ 2025-26 เขาก็ยังคงเป็นมันสมองของเอสปันยอนนะครับเขาคนนี้ครับมาโนโล กอนซาเลสจากคนขับรถบัสสู่กุนซือระดับลาลีกาครับ